เราเรียนในส่วนของนะครับหน่วยที่ 2 ก็คือการแก้ปัญหาและขั้นตอนวิธีนะครับเราเรียนในจบในส่วนของการแก้ปัญหาด้วยคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ วันนี้มาดู นะครับอันที่ 2 ก็คือการออกแบบขั้นตอนวิธีนะครับ ซึ่งการออกแบบขั้นตอนวิธีนะครับ นะครับเริ่มต้นเนี่ยจำได้ไหมครับว่า คอมพิวเตอร์จะเลือกอาหารให้เราเนี่ยจะต้องมีอะไรบ้างนะครับ จะเลือกอาหารได้ให้เราได้อย่างไรนะครับหนึ่งจะต้องมีนะครับเงื่อนไขนะครับสำคัญเลยต้องมีเงื่อนไขที่ชัดเจนนะครับ2จะต้องมีข้อมูลนะครับ ถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปเนี่ยคอมพิวเตอร์จะไม่สามารถเลือกอาหารให้เราได้นะครับ เพราะฉะนั้นเงื่อนไขและข้อมูล 2 ตัวนี้นะครับ จึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญนะครับ ตัวของ การทำงานของขั้นตอนวิธีนะครับ ประกอบด้วย 3 ส่วนอย่างที่บอกไปแล้วคือมีข้อมูลนำเข้านะครับ แล้วก็ส่งข้อมูลนำเข้านั้นผ่านขั้นตอนวิธีผ่านการบวกลบคูณหารนะครับ พอประมวลผลเสร็จ มันจะส่งผลลัพธ์ออกทางข้อมูลส่งออกนะครับ ก็ จะได้ตัวแปรออกมานะครับ ซึ่งเงื่อนไขที่เอามาใช้ ในการตัดสินใจจะต้องมีความชัดเจนนะครับว่าให้ทำอย่างไรนะครับ ถ้าเกิดไม่มีเงื่อนไขที่ไม่ชัดเจนเนี่ยคอมพิวเตอร์ก็ไม่สามารถที่จะทำงานให้กับเราได้นะครับมาดูระบบรดน้ำต้นไม้นะครับ เขาบอกว่าเริ่มต้นเนี่ยนะครับ ตัวของ มันจะเช็คก่อนว่าถ้า ค่า h นะครับน้อยกว่าความชื้นหรือเปล่านะครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับความชื้นนะครับ ถ้าน้อยกว่า 0.1 นะครับเป็นจริง แสดงว่าความชื้นเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ มันจึง ต้องเป็นจริงเนี่ยให้เปิดสัญญาณนะครับรดน้ำต้นไม้นะครับ เสร็จแล้วกลับมารออีก 1 วินาที แล้วก็ย้อนกลับมานะครับ เอาค่าความชื้นเช็คค่าความชื้นอีกนะครับ ไปรับค่าความชื้นมาอีกเก็บไว้ในตัวแปร h นะครับ ถ้า h ก็คือความชื้นเนี่ย ถ้าเกิดมีค่ามากกว่า 0.1 นะครับ หรือน้อยกว่า 0.1 เนี่ย ถ้าเกิดเป็นเท็จนะครับ หมายความว่าน้ำมันดินมันค่อนข้างเปียก หรือดินมันค่อนข้างที่จะ มีความชื้นสูงนะครับ จึง ส่งสัญญาณปิดน้ำ ถ้าเกิดรดน้ำเข้าไปอีก มันทำให้ต้นไม้เนี่ยตายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมารออีก 1 วิ แล้วก็กลับมา ไปรอรับค่าความชื้นอีกนะครับ เอาค่าความชื้นมาเก็บไว้ในตัวแปร h เหมือนเดิมนะครับ แล้วมาตรวจสอบเงื่อนไขว่าถ้าเงื่อนไขตรงนี้นะครับ ค่าความชื้นเนี่ยมีค่าน้อยกว่า 0.1 ถ้าเป็นจริงก็ให้ทำฝั่งนี้ ถ้าเป็นเท็จให้ทำฝั่งนี้นะครับ ซึ่งนี่เป็นระบบรดน้ำต้นไม้อัตโนมัตินะครับ สังเกตว่าจะมีค่าตัวแปรก็คือ h h ก็คือความชื้นนะครับ แล้วก็มาตรวจสอบตัวเงื่อนไขนะครับ ถ้าเงื่อนไขชัดเจนมีความถูกต้องนะครับ ก็ให้ทำอะไรบางอย่าง ถ้าเป็นเท็จให้ทำอะไรบางอย่างนะครับ อันนี้คือระบบรดน้ำต้นไม้อัตโนมัตินะครับ อันนี้ข้ามไปเลยนะครับ ทีนี้ ไปกิจกรรม 5.1 เนี่ย เดี๋ยวครูนะครับจะให้เราฝึกเขียนขั้นตอนวิธีนะครับออกมานะครับ ซึ่งอย่างเช่นในการเขียนนะครับขั้นตอนวิธีการหาค่าต่ำสุดนะครับ ขั้นที่ 1 เขาบอกว่านี่นะครับ เวลาเขียนแบบนี้นะครับ 1 2 3โทษ1 2 3นะครับ เวลาเขียนก็คือให้รับข้อพิจารณาข้อมูลตัวแรกให้มินมีค่าเป็นค่าต่ำสุดก่อนนะครับ ให้มินก็คือมินิมัมก็คือค่าต่ำสุดนะครับ 2 พิจารณาข้อมูลตัวถัดไปตัวที่2นะครับ ทีละตัวจนครบทุกจำนวนนะครับ แล้วเข้ามาทำ 2.1 2.1 ก็คือเรียกข้อมูลตัวที่กำลังพิจารณาว่า x นะครับ 2.2 ถ้า x น้อยกว่า min ก็แสดงว่าถ้าค่า x นะครับที่พิจารณานะมีค่าน้อยกว่าค่าต่ำสุด min ก็คือค่าต่ำสุด ก็เขียนว่า 2.2.1 ให้ค่าต่ำสุดมีค่าเท่ากับ x ตัวใหม่นะครับ แล้วก็วนทำอย่างนี้เรื่อยๆ จนกว่าจะหมดทุกตัวนะครับ 3 เมื่อวนครบทุกตัวแล้วมันก็จะได้ค่าต่ำสุดออกมาให้เราแสดงค่าต่ำสุดว่าค่าอะไรนะครับ ตรงนี้นักเรียนอาจจะเขียนคำว่า min เนี่ยเป็นค่าต่ำสุดก็ได้นะครับ เพื่อความเข้าใจนะครับ บางคนอาจจะงงว่า min คืออะไร ก็คือเขียนว่าค่าต่ำสุด อันนี้เขาแทนตัวแทน min ว่าแทน min ก็คือตัวแปรว่าค่าต่ำสุดนะครับ ลงไปนะครับ อันนี้คือการหาผลรวมนะครับ การเขียนเงื่อนไขอย่างง่ายนะครับ อย่างเช่นบอกว่าถ้า x มากกว่า max max ก็คือค่าสูงสุดให้ตัวแปร max เนี่ยเป็นค่า x ใหม่ ก็คือเช่น x เท่ากับ 5 max เท่ากับ 0 แสดงว่าค่า max x ก็คือ 5 ตรงนี้ 5 นะครับ max ก็คือ 0 5 มากกว่า 0 จริงไหมจริง แสดงว่าค่า max ใหม่ก็คือมีค่าเท่ากับ 5 นะครับ ต่อไปก็บอกว่า x มีค่าเท่ากับ 10 นะครับ ถ้า x มีค่าเท่ากับ 10 นะครับ max เดิมก็คือ 5 นะครับ x 10 max เดิมก็คือ 5 10 มากกว่า 5 จริงไหม จริง แสดงว่าค่าสูงสุดใหม่ก็คือ 10 นะครับ อย่างนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ตารางค่าความจริงกับตัวดำเนินการนะครับ อันนี้นักเรียนก็เคยเรียนมาแล้วนะครับ อย่างเช่น จริงๆนะครับ จริงและจริงได้จริงนะครับ จริงและเท็จจะได้เท็จ จริงและ เท็จและจริงจะได้เท็จ เท็จและเท็จจะได้เท็จนะครับ อันนี้ก็คือและไปหรือนะครับ จริงหรือจริงได้จริงนะครับ จริงหรือเท็จได้ จริงนะครับ เท็จหรือจริงได้จริง เท็จและเท็จได้เท็จ นิเสธก็คือ ตัวนิเสธข้างหน้าคือจริงหรือจริงได้ จริง นิเสธของจริงก็ได้เท็จ นิเสธของจริงก็ได้เท็จ นิเสธของเท็จก็ได้ จริงนะครับ นิเสธของเท็จก็ได้จริงนะครับ อันนี้เดี๋ยว นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ให้นักเรียนนะครับไปเขียนนะครับ ไปเขียนตัว นะครับ ครูเปิดหา ใบกิจกรรมที่ 5 แป๊บหนึ่ง นะครับ ให้นักเรียนไป นะครับ กิจกรรมอันนี้นะครับ เดี๋ยวงานที่จะให้ทำนะครับ งานที่จะให้ทำก็คือนะครับ ให้นักเรียนนะครับไป ทำหนึ่งข้อนะครับ ทำหนึ่งข้อก็คือข้อนี้นะครับ สถานการณ์ก็คือครูตรวจข้อสอบนักเรียน 40 คน และติดประกาศไว้หน้าห้องต้องการหาคะแนนสูงสุด คะแนนต่ำสุด และคะแนนเฉลี่ยของนักเรียนทุกคนนะครับ ข้อ1เนี่ย ก็คือการเขียนวิธีหาคะแนนสูงสุดก็คือพิจารณาตัวแรกให้เป็นค่าสูงสุด พิจารณาข้อมูลตัวต่อไปทีละตัวจนครบทุกตัวนะครับ ถ้า x มากกว่าค่าสูงสุด ก็ให้ x เนี่ย ค่าสูงสุดใหม่ก็คือค่า x ก็3ก็คือตอบว่าคะแนนสูงสุดเท่ากับ ค่า max ที่ได้นะครับ โปรแกรม ทำงานข้างต้นเนี่ย อันเนี้ยมันทำงานได้ถูกต้องไหม ถ้าถูกต้องก็ติ๊กถูกนะครับ เนื่องจาก อะไรก็เขียนว่าเนื่องจาก มันสามารถหาค่าสูงสุดได้นะครับ ข้อ 2 ให้นักเรียนเขียนเองนะครับ หาค่าต่ำสุดนะครับ อันนี้ 1 อันให้นักเรียนเขียนออกมานะครับ ว่าค่าต่ำสุดของ ตัวแปรของในประเด็นเนี้ยเราจะเขียน 1 2 3เนี่ยอย่างไรนะครับ ตรงนี้ออกมานะครับ ให้ทำแค่ข้อ 1 กับข้อ 2 พอ นะครับ ในใบงานอันนี้นะครับ ให้ทำแค่ข้อ 1 กับข้อ 2 นะครับ ส่งครู นะครับ ทำในกระดาษนะครับในสมุดแล้วก็ส่งครูนะครับว่าการหาค่าต่ำสุดเนี่ย เขียนว่า 1 2 3 เขียนได้ว่าอย่างไร นะครับ แล้วข้อ1เนี่ยให้ตอบว่าติ๊กถูกใช่หรือไม่ใช่ ถ้าใช่เพราะอะไร นะครับ ถ้าไม่ใช่เนี่ยเพราะอะไรนะครับสำหรับงานวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ